สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม MRSilver ใน part นี้เราก็มีหนึ่งเกมมาแนะนำกันอีกแล้ว เป็นเกมระดับตำนาน Extreme เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Fantasy สุด hardcore ด้วยเอฟเฟกต์ skill ที่อลังการ เราสามารถฉีกชิ้นส่วนของ monster ให้เลือดกระเด็นได้ คอหลุดก็ได้ด้วย <laughs> แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวฟรี พี เค แบบอิสระ เจอหน้าคนไม่พอใจที่ไหนเราสามารถไล่ฆ่า หรือจะทำอะไรอะไรตามที่ใจเรานึกก็ได้เหมือนกัน กับเกมนี้เลยครับ Dekaron Online โดยค่าย Godlike Game ซึ่งตัวเกมจะเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี หกสาม นี้นั่นเอง อย่างที่เกริ่นว่าเป็นเกมระดับตำนานเพื่อนๆในยุคบุกเบิกเนี่ยน่าจะพอรู้แนวทางในการเล่น แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่น่าจะงงในระบบ ผมก็เลยจะมาแนะนำระบบต่างๆ รวมถึงคลาสอาชีพทั้ง สิบสอง ด้วย เพราะว่าเกมนี้มีอาชีพให้เราเลือกเล่นถึง สิบสอง อาชีพ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูอาชีพกันก่อนแล้วค่อยไปดูระบบแนวทางในการเล่นแล้วกันนะครับ อาชีพแรกอาซูไนท์เป็นคลาสที่มีพลังป้องกันที่สูงมาก และเขายังสามารถปรับเปลี่ยนอาวุธปรับเปลี่ยน skill ได้มากมายหลากหลายประเภท คือเขาสามารถใช้อาวุธมือเดียวก็ได้อาวุธสองมือก็ได้ หรือจะเป็น Dual Weapon ก็ได้ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ถ้าในกรณีที่เราเล่นดาบโล่ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่มีพลังป้องกันที่สูงมากๆ ถ้าใครอยากเล่น tank tank ให้สุดก็จัดอาชีพนี้ได้เลย อาชีพที่สอง Dragon Knight ให้เรานึกถึงพวก dwarf คนแคระเขาจะใช้อาวุธประเภทค้อนใหญ่ ซึ่งแน่นอนการที่เขาใช้ค้อนก็จะเป็นสายโจมตีระยะประชิดมี damage ที่สูง แต่ buff ส่วนใหญ่อาจจะไม่เอื้ออำนวยกับปาร์ตี้สักเท่าไหร่ จะเน้นการเปิด buff support ตัวเองมากกว่า ออกแนวถ้าใครอยากเล่นสายโซโล่สามารถเล่นตัวนี้ได้นะครับ อีกอย่างตัวละครโลลิด้วยนะ น่ารักอยู่นะ อาชีพที่สาม Sagitta Hunter คลาสอาชีพนี้ก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกล จะได้เปรียบในเรื่องการ พี วี พี การตีมอน การเก็บเลเวล มอนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้าถึงตัวสำหรับคลาสอาชีพนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเขามี damage แรงเจาะมอนได้ไว และเป็นอาชีพหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เล่นกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสายโจมตีระยะไกลอย่างว่า Hunter แหละ แต่เขาไม่ใช่แค่ใช้ธนูได้อย่างเดียวนะ เขาจะใช้อาวุธได้ สาม ประเภทนะครับอ่ามี bow crossbow แล้วก็มีดสั้น อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหน ถ้าเล่นมีดสั้นนี่ก็เหมือนนักฆ่าดีๆเลยนะ damage สูงมากนะครับ ต่อมาอาชีพที่สี่ Inca Magician นักเวทสายโจมตีระยะไกลที่มีพลังสามธาตุ มีธาตุไฟธาตุน้ำแข็งและสายฟ้า และอีกทางนะสำหรับคลาสอาชีพนี้นะครับเราจะเลือกใส่อาวุธประเภทใดก็ได้ เพราะว่าการเลือกใส่อาวุธจะไม่มีผลต่อ skill ในการใช้งาน เป็นนักเวทที่ไม่พึ่งอาวุธมีไว้แค่ประดับตัวละครเท่านั้นเอง อ่า เอาไว้ถือเก้ๆ นอกจากนี้เขายังมี skill เพิ่มความสามารถในปาร์ตี้ได้ดีอีกด้วยนะฮะ เป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่น่าสนใจ ลองไปเล่นกันดูเนาะ อาชีพที่ห้า Wizard เป็นนักเวทเหมือนอาชีพก่อนหน้านี้ แต่จุดเด่นของอาชีพนี้เลยก็คือ เขาสามารถดึงระยะการโจมตีได้ไกลมากกว่าอาชีพอื่น คือเขาจะมีพวก skill support ช่วยหลบหลีก เพิ่มความคล่องตัวให้ตัวเองแล้วก็มี skill รุนแรงด้วยนะครับ ดู damage อาชีพที่หก Vicious Summoner เป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่เท่มากนะครับ แล้วก็สามารถ summon ลูกน้องเพื่อมาช่วยการโจมตีได้ เขาสามารถใช้อาวุธประเภท staff หรือ twin sword ก็ได้ ยิ่งเวลานั้นเราอัปเกรด skill ไปสู่ขั้นสูง skill ก็จะถูกพัฒนาความสามารถไปอีกด้วยนะ เป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่ผมเล่นแล้วสนุกมาก แต่ในเรื่องการ พี วี พี อาจจะมีจุดด้อยอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน แต่ลูกน้องมีประโยชน์มากนะครับ เอาไว้ดึงดูดความสนใจ เอามารับ damage แทนได้ดีโคตรเลย แต่ยังไงผมก็แนะนำให้ลองเล่นนะ Vicious Summoner เท่จริงๆ ตัวนี้มาต่อกันดีกว่านะครับกับอาชีพที่ เจ็ด กับ Consular Summoner ถึงจะเห็นว่ามี Summoner เหมือนกัน แต่คนละแบบกับอาชีพก่อนหน้านี้เลยนะ เพราะว่าจุดเด่นของอาชีพนี้ให้เรานึกถึง Assassin นะเพราะว่าเขามี skill พวกพรางตัว ใช้พิษในการโจมตี มี skill ลอบฆ่า แต่ถ้าเราเล่น staff ก็เรียกลูกน้องได้เหมือนกันนะครับ เออ มันมี Summoner แต่แค่ว่าคนน่าจะชอบเล่น Assassin กันมากกว่านะครับสำหรับ Consular เนาะ อาชีพที่แปด Sentinel เป็นสาย sup โดยแท้ เพราะว่าเป็นคลาสอาชีพเดียวที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนๆได้และ heal ได้แรงมากๆ แน่นอนการที่เป็นสาย sup เปิด buff โดยแท้ ต้องเป็นที่ต้องการตัวของปาร์ตี้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น single war ลงดันสำคัญนะครับอาชีพนี้ ถ้าใครอยากเป็นที่ต้องการนะ ก็แนะนำให้เล่นคลาสเนี้ยนี่แหละ ต่อมาอาชีพที่ เก้า Sex Ripper เป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่น่ากลัวมากเพราะว่าเขาใช้เคียวเป็นอาวุธ และใช้เคียวได้อย่างเดียวด้วยนะ ซึ่ง skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่คำสาปดูดพลังชีวิต และมีสถานะ ซี ซี เหมาะกับการที่เราเล่นสายลุยเดี่ยวอยากไปไวไปก่อนเพื่อนเนี่ยก็แนะนำคลาสอาชีพนี้เลยครับเพราะว่าเขาสามารถ heal ตัวเองได้ด้วย ถึงแม้ว่าจะ heal ไม่แรงก็เถอะแต่ damage นี่จัดเต็มจัดหนักมากๆ ต่อมาอาชีพที่ สิบ บากิคนยักษ์ตัวใหญ่ใช้สนับเป็นอาวุธ หรือจะใช้อาวุธ สอง มือก็ได้ จุดเด่นของอาชีพนี้นะครับหลักๆเลยก็คือมี damage ที่แรงมากๆ ก็จะเหมาะกับการที่เราเล่นเป็นสาย พี วี พี สาย พี เค ไล่ฆ่าคน เพราะว่าเขามี skill ทั้งรุกทั้งรับตัวนี้มีพลังป้องกันที่สูงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากเห็นชุดออร่าชัดจัดเต็มเนี่ยก็แนะนำคลาสอาชีพนี้เนาะบากิอาชีพที่ สิบเอ็ดฮาบากิเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่มีความเป็นแท้งสูงมากๆ เหมือนคลาสอาชีพแท้งโดยแท้ เพราะว่าเขามี skill พวกเพิ่มความสามารถต้านสถานะผิดปกติ รวมถึง skill ที่สามารถ stun ศัตรูแบบหมู่ได้ และยังมี skill สะท้อนด้วยนะครับ อาวุธที่เขาใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นดาบใหญ่หรือคาตานะ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่มีความน่าเล่นระดับต้นๆ และแล้วก็มาถึงอาชีพที่ สิบสอง Aloken เป็นอาชีพที่ใช้หอกเป็นอาวุธ ถึงแม้ว่าพลังโจมตีของเขาจะอยู่ในระดับกลาง แต่เขาก็มีความสามารถอื่นๆมาทดแทน คือเขาสามารถ support ช่วยเพื่อนๆในปาร์ตี้ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น อืม จะว่ายังไงดีคือเขามีความ balance ในอาชีพของเขาอะโจมตีได้ป้องกันได้ sup ได้ แต่แค่พลังโจมตีของเขาน้อยไม่มากเท่านั้นเอง นี่แหละก็คือทั้ง สิบสอง อาชีพนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเล่นอาชีพไหน ก็ไปตัดสินใจกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารู้จักระบบภายในเกมมากขึ้น ก่อนอื่นก็ให้มาที่เมนูนี้เลยฮะ Option เราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาจากตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับ เลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษจากตรงนี้ได้เลย และในส่วนของเอฟเฟกต์หรือกราฟิกเนี่ยก็เลือกตามความเหมาะสมของคุณภาพเครื่องเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะต้องจัดสุดจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ เลือกคุณภาพสูง frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส ส่วนจะเปิดเอฟเฟกต์อะไรอื่นๆเพิ่มเติมก็ติ๊กเข้าไป เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็กดนำไปใช้และยืนยัน ต่อเลยนะ ด้วยความที่เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เกมนี้เราสามารถอัพ status ได้ ให้เรากดที่เมนูตัว C ก็จะแสดงหน้าต่าง status ของเรา การอัพ status ของเกมนี้เรียกได้ว่าฟรีสไตล์นะครับ เราจะเลือกอัพตามความชอบของเราก็ได้ แต่ไม่ฟรีสไตล์แบบสุดๆนะ คือเราต้องคำนึงถึงอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ด้วยนะครับ หลักๆเลยก็คืออาวุธอ่ะ คืออาวุธของแต่ละอาชีพเนี่ยจะมี status ที่ต้องการอยู่ อย่างเช่นอาวุธที่ผมใส่อยู่เนี่ย strength ห้าสิบแปด dex สามสิบแปด ถึงจะสามารถสวมใส่ได้ ส่วนนอกเหนือกว่านั้นนะครับ เราจะอัพอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เราเนาะเพื่อเราอยากต้องการ mana เพิ่มขึ้น เพื่อเราอยากได้หลอดเลือดมากขึ้น คือการอัพ strength เนี่ยจะบวกพลังโจมตี pure ๆ melee damage นะครับโจมตีระยะใกล้ ถ้าอัพ dex เนี่ยจะบวกโจมตีระยะไกล แต่ถ้าเราอัพ heal นะครับ ตรงนี้จะบวก เอส พี แล้วก็ shield shield เนี่ยจะเป็นหลอดสีเขียวอันนี้ ซึ่งจะมีผลในการ พี วี พี อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการ พี เค หรือ พี วี พี กันเนี่ยเขาต้องตีโล่ตรงนี้ให้แตกก่อนถึงจะเข้าเลือดเรา และในส่วนของค่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพวก mana แล้วก็พลังโจมตีเวทเนาะเนี่ยแหละก็คือค่า status สี่ค่า status หลักๆ และสำหรับแนวทางในการเล่นเริ่มแรกเนี่ยให้เราสังเกตที่ เอ็น พี ซี เครื่องหมายตกใจ ในแต่ละแบบก็จะมี เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมายตกใจอยู่แล้วเขาก็จะเป็นตัวละครมอบ quest ให้เรา อันนี้เพื่อนๆต้องลองไปดูนะมันอยู่ที่ตามระดับเลเวลแล้วก็ให้ไปรับ quest นะครับซึ่ง quest เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวาเนาะหรือเราจะกดตัว Q นะครับเพื่อเปิดเมนูขึ้นมาก็ได้ แล้วในการทำ quest นะครับเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าเขาต้องการอะไร ให้ตีมอนประเภทไหน ถ้าเราไม่รู้หรือหามอนไม่เจอเนี่ยให้เรากดตัว M ก่อนเลยครับเขาก็จะแสดงหน้าต่างแผนที่ขึ้นมา แล้วก็ให้เราสังเกตที่ เอ็น พี ซี ถ้าเขาให้ไปหา เอ็น พี ซี คนนี้คนนั้น เราก็กดจิ้มเข้าไปเขาก็จะบอกจุดนะครับว่า เอ็น พี ซี ชื่อนี้อยู่ตรงจุดนี้นะ แต่ถ้าเขาให้ไปหา monster เราก็กดที่เมนู monster นะครับ แล้วก็จิ้มที่ monster ที่ชื่อเป็น quest เขาก็จะบอกจุดมาว่าเออ monster ตัวนี้อยู่ในจุดนี้นะโซนนี้นะ แค่นั้นเองเราก็ไปหาได้เลย อันนี้เผื่อใครหา monster ไม่เจอนะครับในช่วงแรกเพราะว่าผมหาไม่เจอเหมือนกัน แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถหา drop ได้จาก monster หรือว่าเราจะซื้อเอาที่ เอ็น พี ซี ก็ได้นะครับ ในส่วนของ เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะมีอยู่ตรงจุดนี้ถ้าเป็นเมืองแรกนะ หรือว่าตรงจุดนี้นะครับเราสามารถดูได้เหมือนกันเออเขาก็จะมีบอกว่าร้านนี้ขายอะไร ร้านนี้ขายอะไร ร้านค้าพวกนี้นะครับเขาก็จะแยกอาชีพไว้ให้เรียบร้อยเลย ว่าอาชีพนี้อาสามารถใช้อาวุธประเภทไหนได้บ้าง เราสามารถซื้ออะไรใส่ได้บ้าง นี่ก็เลือกเอานะครับว่าเราต้องการแบบไหน ซื้ออะไรชุดเกราะก็เหมือนกันแยกเป็นอาชีพเหมือนกันนะ ถ้าเป็นชุดระดับสูงหน่อยก็อีกร้านค้าหนึ่งนะครับ จะมีเลเวลจำกัดบอกอยู่ แต่อย่างที่เกริ่นว่าชุดพวกนี้มันมี drop ได้ใช่ไหมแน่นอนพวกชุดหรืออุปกรณ์ที่ drop ได้เนี่ยมันจะดีมากกว่า มันจะมี option เสริมเพิ่มเติม เพิ่มคุณสมบัติให้มากขึ้น ถ้าเป็นชุดจากร้านค้าหรือชุดจากกิจกรรมเนี่ยมันไม่ค่อยมีแบบนั้นนะครับ ในกรณีที่เราอยากเชิญปาร์ตี้คนอื่นเนี่ยเราก็กดจิ้มที่ตัวละครเขาแล้วก็กด Tab ทางด้านขวาออกมา แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนหรือเชิญปาร์ตี้หรือจะกดแลกเปลี่ยนของ หรือจะ พี เค ก็ได้ อ่ะลองกด พี พี ดูนะครับ ว่าเราจะรอดไหม เปิด buff เรียบร้อย เปิดปั๊บ หมด buff เฮ้ย อือสาบเข้าไปอุ้ยพี่เอ้ยโย เอ้ยโยดูเขาบล็อกไม่ ไม่โอ้ยโดนโดนแล้วตายโอ้โหเนี่ยตัวเล็กโหด <laughs> ตายเลยเออแล้วก็ภายในเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับตามช่วงเวลาแล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ที่เปิดให้บริการโดยค่ายกอดไลท์เนี่ยเขาบอกว่าหมดกังวลกับปัญหาโปรแกรมช่วยเล่นเพราะว่าทางค่ายของเรามีมาตรการดูแลจับจริงแบนจริงมีทีมงานตรวจสอบและมีระบบ Easy Anti Cheat ซึ่งเขาการันตีมาแบบนั้นเลยนะเออแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับเราก็สามารถใช้ระบบช่วยเหลือในการต่อสู้ได้นะครับหรือเปิดบอทนั่นเองก็เลือกเซต skill ให้เรียบร้อยนะครับเอา skill ที่มีมาเนี่ยใส่ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็น skill เปิด buff skill โจมตีแล้วเราก็เซตนะครับขอบเขตการโจมตีว่าให้ตีกี่เมตรย้อนกลับไหมอ่าเลือกเป้าหมายที่ตีเราก่อนหรือเปล่าแล้วเราก็กดเริ่มเดี๋ยวเขาก็จะตีให้เองอัตโนมัตินะครับนอกจากนี้นะครับภายในเกมก็มีระบบอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญเลยก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะไป map ไหนแผนที่ไหนนะฮะให้เรามาที่จุด warp ตรงนี้ก่อนถ้าใครขี้เกียจเดินนะเผื่อในช่วงแรกเรายังไม่มีสัตว์ขี่เนี่ยสังเกตที่จุดสีม่วงแบบนี้นะครับกดจิ้มเข้าไปเลือกแผนที่ที่เราจะไปแต่เราต้องเลเวลถึงด้วยนะครับอ่ะผมจะไปแบบที่เลเวลสี่สิบเจ็ดแล้วกันกดติ๊กเข้าไปนะฮะ เขาก็จะพาผมมาที่นี่เลย แล้วก็กดดูนะครับแผนที่ อ่าแต่ผมขอกลับดีกว่านะครับอ่าไป map level แรกนะครับปึ๊บอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งภายในเกมเท่านั้นนะครับในเกมก็ยังมีพวกระบบกิลด์สงครามกิลด์มีระบบ dungeon ลง dungeon แบบปาร์ตี้ซึ่งผมไม่ได้พามาดูใน part นี้นะครับยังไงก็ขออภัยกันด้วยแต่พามาดูบรรยากาศแล้วก็พามารู้จักทั้ง สิบสอง คลาสอาชีพก็ลองไปเลือกเล่นกันดูเนาะ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับเกม Dekaron Online ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่าง description เลยนะครับไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมถ้าชอบยังก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ โอ้ยเยอะเยอะ เออสกิดได้สักทีไหมเนี่ยโอ้ยมองไม่เห็น ตัวเลขเยอะจัด อะไรจังขนาดนั้น เฮ้ยตาย <laughs> ตายตายไม่รู้เรื่องเลยไม่เห็นตัว อือหือ